หล่นมันก็เลยไปกันหมดเลย
พี่ขอยอมรับ
อ๋อ <laughs> ว่า ว่า
พี่ขอยอมรับ
พูดเลยเหรอ เดี๋ยวเขาแยกพีเหรอยังไง
อ่ะลูกค้าก่อนค่ะ
ได้ครับ
ลูกค้าก่อนใช่ไหม
ค่ะแบรนด์เครื่องดื่มน้ำนมถั่วพิสตาชิโอซันคิสขอขอบคุณสื่อมวลชนที่ให้เกียรติในแบรนด์ซันคิสและน้องพีพีนะคะ
ไปนะ
นมซันคิสมีทั้งหมด ห้ารสชาตินะคะ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ได้ทุกวันและทุกวันค่ะ ก็เอ่อใครที่อยากวันนี้อยากจะดื่มแล้วรักเลยกับน้องพีพีสามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะคะ และช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ
อ่ะพี่ค่ะ
ครับ
ได้ครับผม
ในฐานะพรีเซนเตอร์ค่ะวันนี้ค่ะ
ครับผมก็อย่างที่พี่โพบอกเลยนะครับผมนมซันคิสเนี่ยมีถึง ห้ารสชาตินะครับสำหรับใครที่อาจจะแพ้แลคโตสหรือว่ากลูเตนอะไรอย่างเงี้ยก็พี่ก็แนะนำตัวนี้เลย หรือใครที่ไม่แพ้เนี่ยก็ดื่มได้นะครับผมมี ห้ารสชาติเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์จริงๆนะครับผมอยากให้ทุกคนไปลองกันนะครับนมซันคิสครับเป็นนมพิสตาชิโอครับผม
ทำไมเลือกพี่มาเป็นพรีเซนเตอร์อะฮะ
ทำไมถึงเป็นน้องพีพีคะ
เพราะว่าน้องพีพีเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่จริงๆ
อืม
ที่รักสุขภาพตัวเอง แล้วก็เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ และน้องเป็นคนที่ทานยากด้วย น้องสามารถทานนมของซันคิสได้ซึ่งตอบโจทย์ทุกคนมาก
ครับ
ที่จริงซันคิสมีความแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆในตามท้องตลาดยังไงครับยังมีผลิตภัณฑ์
ซันคิสก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีแคลอรี่ต่ำซึ่งตอบโจทย์ผู้บริโภคเอ่อสมัยนี้ที่เอ่อประชากรไทยเนาะมีอาการที่แพ้นมวัวหรือน้ำตาลแลคโตสค่อนข้างสูงขึ้นทุกปีนะคะ
เด่น
เราก็หวังว่าผลิตภัณฑ์เราจะเป็นเหมือนเอ่อผลิตภัณฑ์ที่ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้ผู้บริโภคในประเทศไทยและเอเชียค่ะ
อย่างพี่ได้ริมลองไปแล้วรู้สึกไงบ้างคะกับรสชาติ
ครับจริงๆส่วนตัวเป็นคนชอบกินนมแบบว่าเป็นนมนมจากพืชอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับผมก็ บอกเลยว่าก็ love เลยครับผมสำหรับนมซันคิสเพราะรู้สึกว่าแบบมันเป็นแบบมันมีรสชาติที่มันอร่อยด้วยแล้วก็จริงๆมีประโยชน์ด้วยครับผมมี
ไม่น่า
มีแบบเป็นแบบรสชาติที่แบบช็อกโกแลตรสนมไอ้รส
ตายใส่ ต้องใส่ใส่
original ใช่ไหมครับผมมีแบบไม่เติมน้ำตาลก็มีมีรสกล้วยก็มีครับผม Thai tea ก็มี ก็อร่อยทุกรสเลยครับผม
อ่ะฝากเลยค่ะสำหรับซันคิส
ค่ะก็ขอฝากน้องพีพีแล้วก็แบรนด์ Sunkist ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะถ่ายรูปค่ะทำนี้อีกไหมไม่มีอะไรใช่ไหมอ่ะพี่พี่ต่อเลย
ถ่ายรูปกันไหม
insert กัน insert กัน
ค่ะ
อ่ะถ่ายรูปนิดนึงครับ insert นิดนึงครับ